อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอ
เอ่อวันนี้ยังอยู่กันที่เกาะพม่านะคะ
นนะ ตอนนี้ ใช่แล้วค่ะ
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่เกาะชื่ออะไรคะ
นะ เกาะนาวโอพีค่ะ
นาวโอพีนะคะ
อันนี้เป็นภาษาพม่าเลยนะนาวโอ
เอ่อคลิปที่แล้วเนี่ยเราเรามามากันแถวนี้แหละนะแต่ว่าเราออกไปดำน้ำกันโอ้แต่ว่าทะเลเขาสวยนะ
แต่ตอนนี้ทรายเขาสวยมากเลยนะ
เออสวยมาก
คือต้องบอกว่าอันนี้คือเป็นช่วงจังหวะที่ทะเลไม่สวยแล้ว เพราะว่าก่อนหน้าพายุเพิ่งจะผ่านไปประมาณวันสองวันที่แล้ว
อ่า น้ำ อ่าอ่านี่ป้ายนาโอพี
นาวโอพีเนี่ยคือเป็นเกาะหนึ่งในหนึ่งใน destination
Destination เนี่ย
destination ของ Love Andaman นะคะ
อะไรอะไรติดปากกับป้ายป้ายเลย
<laughs> นะ
<laughs> อ่า
ซึ่งบริเวณเกาะนี้เนี่ยเขาจะมีที่พักด้วยวันนี้เราจะพักกันบนเกาะ
อ่าวันนี้เราจะนอนวิลล่าบนเกาะนะคะ
ใช่แล้วแล้วก็นอกจากชายหาดด้านนี้นะคะ
โอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ก็จะมีหาดมาดามอยู่อีกฟากหนึ่งของเกาะนะคะซึ่ง
อ่า อ๋อเดี๋ยวไปดูกันด้วยเดี๋ยวจะพาไปชม
เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะไปพาไปดูกัน
ได้ค่ะโอเคไปน้องเกดไปไหนเนี่ย
น้องเกดเล่นน้ำ
เอ่อส่วนน้องกายไม่ได้มานะคะ มาค่ะโรงแรมนี้เขาชื่อมีชื่อไหมคะ
ชื่อวิกตอเรียคลิฟค่ะ
โอ้น้องเกดน้องเกดว่ายน้ำ
อ่า
ฮะลงน้ำเลย
ใช่
อ่า ได้ได้เดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวตามไปนะเออดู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 
คือจะบอกว่าโรงแรมเขาดูดีนะ ตอนแรกอ่ะคิดสภาพบอกว่าอยู่บนเกาะคิดแล้วแบบ
อ่า นอนบนเกาะอ๋อ
โอ้มันต้องแย่แน่ๆแต่พอมาเห็นแล้วแบบดูดิ
อ่า โอ้มันก็คือรีสอร์ทเลยนะคะ
อันนี้สภาพห้องพัก
ไหนแล้วห้องเราห้องไหนคะ
ไม่รู้ค่ะ ยังไม่เช็คอินเลยเนี่ยเกสวิ่งมาสระว่ายน้ำแล้วเนี่ย
อ่า อ๋อสระว่ายน้ำตอนนี้โอ้โห มีเบาะให้ลองแบบ นอนเล่นด้วยค่ะโอ้เกสว่ายน้ำเลยโอ้โหสระว่ายน้ำก็สวยมากเลยนะเนี่ย
ใช่
มองไปเห็นเป็นวิวทะเลเลยค่ะโอ้โหดูน้องเกดว่ายน้ำ โอ้น้องเกดใส่ตินใส่ฟินด้วยเหรอลูก
ไปหา
<laughs> ใส่หางนางเงือกแต่ไม่มีหางนะเป็นใส่ฟินอย่างเดียว อืมนี่นี่บรรยากาศนะฮะรอบๆสวยค่ะสวย
สวยมากเลย
เออสวยทีเดียว
นี่คือเราเข้ามาอยู่ข้างในมองไปข้างนอกยิ่งสวยนะมองจากจุดที่สูงขึ้นนะ
เออ บรรยากาศดีมากเลยน้องเกดนี่ไม่ยอมขึ้นเลยนะเนี่ย งั้นทำไงดีน้องเกดไม่ยอมขึ้น
เห็นไหมคะ
เออเดี๋ยวเราไปพาไปชมห้องแคร์แล้วกันนะ เอออ่ะไปไปเดี๋ยวปล่อยน้องเกดไปนี่น้องหนูรอนี่นะลูก นี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงห้องพักแล้วสวยงามค่ะอ่ะไปนี่นี่ถ้ามองไปฝั่งตรงข้ามนี่ก็คือเห็นทะเลเลยนะคะเนี่ยอืม ไป พาไปชมเลยค่ะไป
สภาพนี่มันไม่เหมาะกับพาชมเลยนะคะเยินมากเลยนะ
อ่า อ่าปกติก็เยินอยู่แล้วแหละเออนี่โรงแรม
ห้องเหมือนแบบโรงแรมสี่ห้าดาวกรุงเทพเล
โอ โอเค
ย คืออะไรวะดูว่าดีไม่ดี
นี่มีเตียงเสริมด้วยนะคะอืม
คือดูที่ผ้าปูที่นอน
ว่า
ขาวสะอาด นั่งนอนอย่างเงี้ยนอนหลับแน่นอน
ผ้าปูที่นอนก็เหมือนผู้หญิงอะฮะให้ดูว่าขาวๆเฮ้ยนี่ขนมไทยอ่ะนี่เกาะพม่าแต่มีขนมไทยอ่ะ
มา มาม่าต้มยำกุ้งเถ้าแก่น้อย
เออมาม่า อ่า
นะก็มีเครื่องดื่มแบบต้มน้ำให้เรียบร้อยตามมาตรฐานโรง
นี่มองจากระเบียงนะก็จะจากระเบียงเนี่ยจะมี โต๊ะ โต๊ะแบบออกไปนั่งเล่นชมวิวทะเลได้
แต่จะบอกว่าไม่เลวเลยนะแนะนำเลยคือ
เออ
หาซื้อแพ็กเกจมาพักที่นี่เหอะแบบว่าเราจะได้ไม่เหนื่อยเล่นน้ำกันชิลๆตื่นขึ้นมานี่คือแบบชายหาดเป็นของเรา
สวยดีฮะ อืม อ่าโหนี่นี่นี่นะเปิดโอ้โห
หอม เข้ามาได้กลิ่นหอมมีแม้กระทั่งเตารีดโต๊ะรีดผ้ามีตู้เซฟความปลอดภัยมีรองเท้ามี
โอ้โห อ่ามี slipper ค่ะ
ชุดคลุมอาบน้ำ
อ่านี่ไงถ้าเขาแบบว่าไม่อยากให้แอบดูก็ล็อกอย่างนี้
ได้ อ่า
นี่อ่าล็อกได้แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะยินยอมไม่แอบดูกัน ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> อ่า
ก็สบู่อะไรเพียบพร้อมนะคะ
โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปชม เอ่อหาดด้วยเนาะพรุ่งนี้ว่าจะไปชมแบบ
นี้แต่ว่าเดี๋ยวเย็นนี้คือต้องบอกว่าคนที่เขาพักที่นี่เขาจะรวมบุฟเฟ่อาหารเย็นไว้แล้วซึ่งราคาไม่แพง
อาหารโอเคเดี๋ยวพาไปชม อ่า
ราคาเนี่ยอยู่ที่ฟังมาเมื่อกี้ประมาณสิบห้าดอลลาร์
อ๋อสิบห้าดอลลาร์สี่ร้อยห้าร้อยบาทโอเค
ก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบนะคะที่สำคัญเขามีทีเด็ดโชว์ควงกระบองไฟด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะพา
ตอนเย็นไปชมกันอันนี้ไปดำน้ำมาขอตัวอาบน้ำก่อน <laughs> อะไรอะไร
อยากตัวขออาบน้ำก่อน
เออต้องเขย่าอย่างนั้นด้วยเหรอเป็นบาโลมาเหรอ <laughs> อ่าอาบน้ำไป
โอ้ยเวียนหัว
อ่าถึงมื้อเย็นนะคะเราคงไปกินภัตตาคารที่ไหนไม่ได้อะ เพราะว่าเราอยู่บนเกาะก็ต้องกินกับเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเราไปดูกันซิว่า
เฟ่
อาหารที่เขามีให้เตรียมมานะครับเป็นอะไรบ้าง เอายังไม่มีอะหมามา
ยังไม่เริ่ม
<laughs> เรามาลุ้นว่าเป็นกับข้าวไทยหรือกับข้าวพม่ากันนะครับหมามาค่ะอ่า deep fried chicken อ๋อนี่ก็พอได้อยู่นะฮะทอดมันเหรอฮะอ๋อ
เออ Fried chicken
อืม deep fried chicken อ่า
ไก่ ทอด
ก็จะมี อันนี้
ผัดปลาหมึกค่ะ
อ๋อเฮ้ยมันก็กับข้าวไทยๆนะฮะหรือยังไม่มา
อันนั้น ยำอันนู้นยำอันนี้ผัดถั่ว
อ๋อไทยๆไทยๆพอได้พอได้พอได้อ่ะ ก็ ตักกินกันดีกว่า
นี่ ซุปอีกค่ะ ซุปนี่อะไรเนี่ย pork rib spicy soup
spicy เออเออใช้ได้ใช้ได้
ต้มยำ ต้มยำ
อาหารแบบน่าจะใกล้เคียงกับคนไทยนะ เออ
คือเมื่อกี้
ส่วน
ที่เราเดินผ่านคนจีนเราก็เห็นตัวนี้ไข่ตุ๋นค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคอ่ะกินก่อนกินก่อนเอออันนี้เป็นของหวาน ลูกชุบค่ะ ลูกชุบพม่า <laughs>
ที่วิกตอเรียคลิฟรีสอร์ทเนี่ยนะคะตอนมื้ออาหารเย็นเขาก็จะมีโชว์ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อ่า ไปไหนอยู่คะ
ตอนนี้เรากำลังจะไป ไปนั่งเรือเรือมันดามันไปที่ อ่าวมาดาม
เอามาดามเอาทูมาดามเหรอฮะของเราเอง <laughs> อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าอ่าวนี้สวยไหมโอ้นี่ค่ะถึงแล้ว นี่ค่ะเออหาดมาดามอันนี้ เออ สวยสวยตอนนี้นะคะเราเดินลงมามาที่เขาเรียกหาดมาดามนะตรงนี้นะ มาจากมาจากทูมาดามหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่านี่ไม่น่าจะใช่หรอกเขามีของเขาอยู่แล้ว นี่ บริเวณนี้น้ำใสมากนี่ให้ดู โอ้โห ใสกิฟ ใสกิฟค่ะอ่าเกส ไปไหนอยู่คะ ฮะ ไม่ได้ยินหันมาคุยดิ ไปชิงช้าชิงช้าต้องรอน้ำลดอีกหน่อยหนึ่งเกสเพราะว่าเนี่ย มันยังอยู่ใต้น้ำอยู่เลยรออีกสักประมาณ ป้าว่ายี่สิบนาทีอ่ะได้เล่นเนาะนี่มีชิงช้าด้วยสวยมากอุ้ยมีเป็ดมีมีฟลามิงโก้ด้วยเออเขาบอกว่าเรือคายักที่นี่ถ้ามากับ Love Andaman นะคะก็ สามารถพายได้เลย อ่าเป็นไงเกสได้ไหม รอน้ำลงอีกหน่อยเหอะนั่งได้จริงๆด้วยแต่มันจมน้ำเห็นไหมเรามันไม่สวย <laughs> นั่งเลย ไปถึงจนได้ยืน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 บนชิงช้า เออแกว่งเลยยืนแกว่ง เราก็ดูเด็กน้อยกำลังเล่นชิงช้า
ต้นเนี้ยมันมีหนอนไปมันมีรูอ่ะป๊าป๊า
เด็กน้อยหรือเด็กแก่ไม่รู้ ก็ดีดิ
ไม่
ฮะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูน้องเกสพายเรือคายักกันดีกว่า เกสช่วยด้วยนะลูกโอ้ <laughs> มีกรีดมีกรีด โอ้ไปนู่นละ พายที่ลูกพาย อ่า <laughs> จะรอดไหมเนี่ย อ่าตอนนี้นะคะกลับมาแล้วเรือคายักส่วนฟลาเมงโก้กำลังลงทะเลฮะฟลาเมงโก้ <laughs> สวยมากเลยเนี่ยมีมุมไม่ถ่ายรูปเต็มเลย มาม้าหลบไปเจ้าของเจ้าของฟลาเมงโก้มาอ๋องั้นเกสเอานี่แล้วกันพายแอปเปิลดีไหมลูกอ่ะ <laughs> เออโอ้ยสวยอ่ะนี่บรรยากาศดีดี ดีดี อ่ะตอนนี้พร้อมแล้วทำไมเกสเกสจะจมขนาดนั้นอ่ะฮะตูดจะลงไปงั้นอ่ะ <laughs> ตัวเล็กโอ้ยโอ้นี่มันเป็นอีกแบบหนึ่งนะ โตขึ้น ดีไหมดีไหมชอบไหมโอ้โหชอบไหม
ชอบ
ชอบเออดีอ่ะมีความสุขหาดมาดามค่ะเกาะนาวโอพีกิจกรรมต่อไปทำอะไรคะเออไปคายักอ่ะ <laughs> อ่ะดูสิอ่ะขึ้นเรือเลยอ่าไปเรือคลื่นมันแรงนะฮะไหวไหมคะ
ป๊าป๊าเลี้ยวกลับเพราะวะ
ทำไมคะ
เกินค่ะเสียว
กลัวฮะเราตัดสินใจกลับมาดีกว่าค่ะรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยพายกันไม่ค่อยจะเป็น
คือทุกทีอ่ะคลื่นโอเคนะวันนี้คลื่นแรง
เออวันนี้คลื่นแรงมากดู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 แต่น้ำสวยมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
เออดีงามค่ะ
เจ๊ทำอะไรคะฮะ
กำลัง
ปวดดิน
ขุดดินยังไงอ่ะมันก็ขุดแล้วน้ำก็มาลงฮะ
หนูเป็นปูเหรอ หนูเป็นปูหรือเปล่า
ฮะ
ฮะหนูเป็นปูหรือเปล่า
นี่ไม่ได้ขุดเพื่ออะไรนะขุดเล่น
<laughs> ดูดินอนแบบสบายมากเลยทรายละเอียดนุ่มใช่ไหม
สบายมาก
นุ่มมากเลยค่ะเอาทรายกลับบ้านไหม <laughs> สบายใจดูดิวิวแบบตอนนี้ขนาดน้ำขึ้นยังสวยเลยอ่ะอืมเรื่องการกินอาหารบนเกาะก็สำคัญนะคะปกติถ้าเราไปทัวร์กับเจ้าอื่นใช่ปะ
อ่าเป็นไง
เราก็จะได้กินแต่อาหารกล่องแห้งๆชืดๆ
เออแต่นี่ฮะมากัน Love Andaman นี่อ่ะเป็น
แต่ถ้ามา Love Andaman นะคะ เราก็จะได้กินอาหารแบบนี้เลยอันนี้เป็นโซนซีฟู้ดนะคะกุ้งปลาหมึกเผา
โอ้โหนี่กุ้งอ่ะกุ้ง โอ้โห กุ้งปลาหมึกเผานะคะมีส้มตำด้วยเหรอคะโอ้โห
อร่อยจี๊ดจ๊าดทำสดๆไม่อืดไม่ชืดค่ะ
โอ้โหนี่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 ทำกันสดสดนะฮะ
น้องเขาก็จะ ตามกันอยู่ตรงนี้เลยสั่งได้เผ็ดมากเผ็ดน้อยไม่เผ็ดพริกสองเม็ดได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแตงโม
ผลไม้นะคะอ่ะ
เรานั่งไหนเหรอ
นั่งไหนก็ได้ค่ะลูกมา
หม้อนี้คืออะไร
วันนี้คืออะไร
น้ำซุปค่ะ
เอาน้ำซุปนะคะอ่า
อ่าตรงนี้นะคะที่เด็ดมากคือ
แล้วก็มีน้ำพุงน้ำพริกอะฮะ
น้ำพริกกุ้งสดค่ะไกด์การันตีว่าอร่อยเด็ดมากแล้วก็ไข่เจียวสำหรับเด็กปีกไก่ทอดสำหรับเด็กนะคะแล้วก็
อ๋อ อ๋อ โอเค อืม อืม
ข้าวสวย
แล้วเขาบอกว่านี่นะฮะมาเครื่องดื่มจัดเต็มอย่างนี้นะฮะต้องมากับเลิฟอนามัน
ใช่จะกินน้ำอะไรมีหมด
เออแล้วก็โกโก้ของเด็ดนะฮะนี่นี่
นอกจากอาหารคาวนะคะเราก็มาต่อที่อาหารหวานก็จะมีทั้งแบบ
ของหวานนะฮะ
แซนด์วิชมีบราวนี่
โอ้ยบราวนี่เมื่อกี้แอบชิมแล้วนิดนึง
อร่อยมาก
โอ้โหอร่อยมาก
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีพวกแครกเกอร์เผื่อใครแบบดำน้ำขึ้นมาหิวๆก็จะมีแบบหลากหลาย
อ่า กาแฟกาแฟชานะฮะของทานเล่นฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กาแฟจะมีกี่ยี่ห้อกันคะ
อ่า
แม็กซิมของดีญี่ปุ่นนะ
อ๋อ
มอคโคน่า
อันนี้หอมอ่ะอันนี้หอมอืม
อันนี้ของไทยนะคะ ยู ซีซีก็มีค่ะมีมาเรียกว่าเยอะมาก
ยูซีซีค่ะ มีเยอะมีเยอะ ชาเชอนี่ก็ของทวายทวายนิ่งนะฮะอ่าแล้วก็มีของทานเล่นเนี่ยใครใครจะมากินแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นี่พร้อมเนี่ยกับแก้มพร้อมอ่ะไปกินกันดีกว่าอืม
กับแก้มค่ะกับแก้ม ใช่ นี่อีกนิดนึงอ่ะ
อันนี้อะไรฮะมาม่าค่ะ
กุ้งค่ะกุ้งตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ไหม อื สดไหมสด
สดค่ะ กินทั้งเปลือกเลยไม่ใช่
โอ้
รอแป๊บนึง
นี่นี่เรากินมาเยอะแล้วนะอร่อยอร่อยอร่อย
ใช่ คือทำไมถึงสดรู้ป่ะ เมื่อเช้าอ่ะ ตอนเรามาถึงอ่ะเรือประมงเขามาเทียบแล้วเขาตีเรือเล็กออกไปรับของสดบนจากเรือเลยค่ะ
มีเรือประมง อื มอร่อยเลยฮะ อืมดูสองสาวอ่ะโอ้โห คือมันสวยอ่ะมันสวยมากเลยเนาะ
สวยมากเลย
เกาะมาดามอ่ะเกาะทูมาดามอ้าวไม่ใช่เกาะมาดาม
หาดมาดามเกาะนาวโอพี
น้ำใส อ๋อเกาะอ่ะโอ้ใช่ใช่หาดมาดามค่ะ เออโอ้ย
ก็ถ้าใครนะคะอยากมาเที่ยวทะเลสวยๆสงบสงบแบบส่วนตัวส่วนตัวแบบนี้
เออ มาก็ง่ายๆนะคะขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากด้วยก็ติดต่อ Love Andaman เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
นะเออทัวร์ดีๆอาหารจัดเต็ม
พาตัวเองมาเที่ยวระนองให้ได้จองตั๋วล่วงหน้าแค่นี้ก็ได้มา
โอเคค่ะเอาวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย